เอาละครับก็วันนี้ผมก็จะมาแจกเกม Fire Frontline
点击选择剧情，点击选择关卡，
เป็นที่เรียบร้อยแล้วนะฮะเพราะว่ามันครบ5ไลค์แล้วนะฮะ
点击。
เดี๋ยวผมจะทิ้งลิงก์ไว้ใต้คอมเมนต์เหมือนเดิมนะฮะ แต่ก่อนอื่นก็ผมได้ดาวน์โหลดใหม่มานะแบบว่าลบดาวน์โหลดใหม่มา
有没有感觉异常的安静？是啊，
มันก็เลยจะเริ่มใหม่หมดนะฮะก็แต่อย่างน้อยก็เล่นได้ปกตินะฮะ
感觉气氛不太对。安静，你们有没有什么奇怪？
ทุกคนหยุดก่อน ผมเจอที่สถานที่แปลกประหลาดอู้ไม่นะรถเราพัง ยิงมันอะฮืออะฮือโอ้ตาย
我们正在遭到攻击，
ตายตายแล้วไอ้เหี้ยโอ้โอ้มันยิงมาทางนั้นฆ่ามัน
请求支援，请求支援。
นี่เล่นที่อะไรอยู่เนี่ย
拖动屏幕左侧按钮向前移动，
อะไรเหมือนว่าเราจะถูกส่งมานะฮะเฮ้ยปืนเริ่มต้น
点击进屏幕左侧按钮继续前进，
โคตรเท่ นะฮะ
点击切换自动开火。
อะไร
完成任务。
โอ้ยหาได้โอนะฮะโอเค
点击进入下一，
อะไรเดี๋ยวผมจะสอน
点击开始战斗。
รับตังค์ด้วยเหมือนเดิมนะฮะแต่ว่า เดี๋ยวเรามันผ่านบทที่สอนก่อนบทที่สอนจะไม่หมดเลย ปืนนั่น โอเคเรียบร้อยนะเดี๋ยวผมจะไม่ค่อย reacting เท่าไหร่นะเพราะว่า ที่ ที่เกิดมาก็จะไม่ได้มีความ หมดยัง
完成任务。
นี่หาได้โอเคผ่านแล้ว
点击返回按钮，点击枪械选择，点击枪，点击升级，点击切，恭喜解锁枪。
เหมือนมันจะ โอเคหมดบทที่สอนแล้วเดี๋ยวผมจะมาสอนรับตังค์ให้ทุกคนนะกดที่รูปตังค์ข้างบนไอ้มันมีเหรียญกับเพชรใช่ไหมกดเข้าไปนะฮะ แล้วก็ให้กดแบบ กดเติมเงินหน่อยแล้วเงินมันจะเข้าเลยนะบอกว่าไม่ต้องใช้อะไรเลย เห็นไหม แต่กดได้แค่ครั้งเดียวนะต้องรอให้ตังค์หมดก่อนถึงจะได้กดใหม่นะฮะ เพชรก็ด้วย เห็นไหมก็ได้แล้วนะฮะ อะไรทีนี้ก็จะไปซื้ออะไรตามใจก็แล้วแต่ท่านผู้ชมเลยนะเดี๋ยวผมซื้อ ไอ้นี่เหมือนเดิมได้ไหมไม่เอา โอ้ไอ้ตัวนี้เหมือนเดิมแล้วกันนะ เอานี่เหมือนเดิมส่วนปืนก็ อะไรวะเนี่ยอยากได้ทำไมวะ มันทำอะไรไม่ได้เหรอปืนนี้ ปืนบางปืนมันใช้ไม่ได้คนดูผมไม่รู้นะ อ่านภาษาจีนไม่ออก อะไรเดี๋ยวผมจะลองใช้ปืน เอาปืนอะไรดีวะ โอ้ย AK โอเคซื้อ AK นะ ซื้อ AK มาละ AK แล้วก็อัพเลยนะ โอเคแม็ก ต่อไปผมก็จะ อัพ sniper อะ ซื้อมา อัพนะฮะอัพนะฮะอัพเท่าไหร่ก็ได้จนกว่าตังค์จะหมดตังค์หมดก็กดใหม่โอเค เล่นหมดก็กดใหม่ โอเคตายเรียบร้อยนะอ่ะเดี๋ยวผมไปเล่นดูเลย โอเคเล่นให้ดูเลยดีกว่านะฮะ ลิงก์มาใต้คอมเมนต์เหมือนเดิม โอเค
查看当前血。
ลองใช้ sniper อันนี้ อันนี้ อันนี้ไอ้กดเล่นเที่ยวเนี่ยอันนี้ จะอันนี้ทำไมวะนะฮะไม่รู้เหมือนกัน โอเคระเบิด นั่นแหละ
Multi kill,
นั่นแหละ
Unbreakable,
ยิงไม่รู้
Unbelievable.
โอเคนะฮะ โอเคก็มีแค่นี้แหละครับสำหรับวันนี้ใครที่ชอบ อย่าลืมกดไลค์ตามคอมเมนต์เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมนะแล้ววันนี้ก็ สวัสดีครับเอ้ย <laughs> บ๊ายบายครับเออสวัสดีครับประมาณนะกูโลนหมดละบ๊ายบายครับผม